สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับสาวใบเฟิร์นอีกแล้วแม่พี่น้อง พบพ้อสาวใบเฟิร์นมื้อนี้กำลังขูดหมากพร้าวเนาะ กำลังขูดหมากพร้าวเฮ็ดข้าวต้มตัดพ่อแม่พี่น้อง กระต่าย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ วิธีขูดก็แบบนี้พ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ากล้องมันต่ำ ฮ้อนๆ เนาะ ฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวต้มเมื่อวานนี่เนาะ ข้าวต้มเฮาที่เฮาเฮ็ดกันเมื่อวานเนี่ย ใกล้สิเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยขั้นตอนนี้เฮาก็สิมาแก่ข้าวต้มพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ได้กีบหนึ่ง ข้าวต้มมาห่อ พากันห่อกันเมื่อวานนี่เนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดข้าวต้มตัดบัดนี้ เบิ่ง พอต้มแล้วก็ใหญ่เนาะ รู้เด้อยู่ จักสิเป็นจั่งใดข้าวต้มตัดของสาวใบเฟิร์นเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวใบเฟิร์นกะเสียงบ่ดังอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่ไมค์เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเสียงเบาก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะ ใส่ในหมากถั่วแดง อุ้ย ฮ้อน บ่จักความว่าสิว่าจั่งใดเนาะ ฮ้อนอ้าว ฝนสิตก ต้มแบบจนเปื่อยเนาะ น้องบิวกับแม่ย่าก็อยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่หมักถั่วเนาะ แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ถั่วแดงคักอีหลี เฮ็ดแล้วก็ปันกันกินพ่อแม่พี่น้อง คักคัก อันนี้สาวใบเฟิร์นห่อตอนกลางคืนเนาะ ได้สองโคม พอดีตองเบิดก่อน เอาห่อแบบงามๆ คืออยู่ไทยเพิ่นเฮ็ดนะ ห่อบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้แต่ห่อส่ำนี้เนาะ สาวใบเฟิร์นใส่น้ำถั่วได้ได้ เต็มอยู่ เฮาก็ล้างมือมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก่อนเฮาสิมาจับ เพราะว่าบ่มีถุงมือพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ใส่ถุงมือดีแล้วจั่งแซ่บ เนื้อนัวเค็มๆ ใส่หมากถั่วใหญ่คักกะดี บ่เห็นกระตุกเฮาเนาะ แล้วก็ต้มตัด แต่ว่าภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นฮ้องหยังพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่บ้านเฮาอะตัดเป็นตอนๆ หั้นแหละ ก็ได้ฮ้องข้าวต้มตัดเนาะ คิดอยากกินหั้นนะ คิดอยากกินจ้อยๆ คิดอยากกินแฮงเนาะ ย่านแต่มะพร้าวเฮาบ่พอเนาะ เพราะว่ามะพร้าวเฮาไม้เดียวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง หมากเดียวเนาะ ได้มะพร้าวมาแต่เฮือนแม่แหละ เฮือนแม่สาวใบเฟิร์นเมื่อวานนี้เนาะ น้องเพิ่นเอามาให้ หลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นเนาะน่าสิประมาณนี้โต๊ะเฮาแต่บ่มีโต๊ะพ่อแม่พี่น้อง เอาติบข้าวบ่วางเดี๋ยวลองเบิ่งกันเนาะ ประมาณนี้บ่ สิบ่ขวบลงบ่นี่ <laughs> เบิ่งข้าวต้มป้าจอยตัวนี้ หัดแน่น พอดีได้24ห่อเมื่อวานนี่เนาะ พอดีป้าจอยเราแบ่งเอาเมื่อต้มอยู่เพื่อนเรา เพื่อนเรา3หรือ4นี่แหละ อาจารย์บ่ได้มากินน้ำนะ หัดแน่นหลายกับบ่งามเป็นกิ้วเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงไปพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็กินเลยเนาะกินห้องท้องก่อนข้าวเที่ยง เต็มมือเต็มเนาะ ใส่หวานๆจักหน่อยเนาะแซ่บ ดูจ้า
จ้า
เฮ้ยยังเสือนะ อยากบ่
จ้า
อยาก ให้นี่ชื่อยังนี่ ชื่อยัง เอาแม่แก้เห็นไหมให้ไปตู้แก้ไป โอ้ยยังครบ เอายังจับไปซื้อกับอะไรคนงามเอ้ย ไผงามไผงามยกมือเลย
ไปขี่บายเมียโตแล้วลูกนะ
ไผงามยกมือลูก สาวบิวตี้ สาวบิวตี้คนขี้ดุสาวบิวตี้คนขี้ดุ นะเอากีบนึงเอากีบนึงให้ตู้เด้อไปตู้แก้ให้เด้อ เด้อ เห็นมาเซ็ตซอยแม่บ่ บ่ เอานั่น นี่ เอาตัวนี้แม่แก้ให้นี่มันบาดมือนี่ทูจ้า ทูจ้าโอ้ยอยากได้ของเพิ่นกันมือเลย <laughs> เลยไป ย่างบัวกับแม่นบ่เลย บาย นี่ บาย อย่ามาพี่บายบายกะ อย่าพี่กันบายพี่จ้า อย่าอีกอย่าอีก อ๋อ บ่ได้เอามีดตัดมา มาสิ พี่จ้า พี่จ้า นุหอมแก้มแม่นะ จุ๊บจ้ะ จุ๊บไหม เออ ว้าวเอาแทงไหมจ้ะ ทางนี้ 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 ไปวันนี้ ตู้แกงให้เด้อ
ไปน้ำกันก็ได้
เอาดีกว่า มาใส่น้ำตาลแบบนี้น้องวิว เอาจับแน่ ใส่น้ำตาลดูใส่น้ำตาลดู หวานบ่เตี้ย หวานบ่ เบิ่งแม่ตั้งเอาก่อนเบิ่ง เอาเจ้าเอาตัวนี้อ่ะ นี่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 เบิ่งแม่ให้เด้อ ถือไปประตูเด้อ โอ้ได้แท้น้องวิวได้ได้แท้นี่เอานี่ไป เด้อ กับตอนใส่น้ำตาลใส่ข้าววันนี้ไปนะวิวเอาละ หมดจืดเด้อ
เสื้อก็บ่ได้ซักบ่
ซักอยู่
ค่ะ
คนเนี้ยใช่ปะ
ไป ไปตู้ให้ตู้
ไปตู้ ตู้อยู่นอกคุณนะ อย่ามันตก
เออแล้ว
แล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เต็มกระตุก ก็สิมาซิมมันก่อน เยี่ยม โดยข้าวต้มของเฮากะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ หน้าตาข้าวต้มของเฮากะสิประมาณนี้เนาะข้าวต้มตัดใส่มะพร้าวกับน้ำตาลพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กะสาวใบเฟิร์นกะสิขอจบคลิปนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวใบเฟิร์นพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของช่องของเฮาเนาะที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาสาวใบเฟิร์นขอกล่าวว่าสบายดี